สโลว์มาก อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ในการกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Facebook ไอ จี ก็มีนะ ไปกดเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเล่นกับลูกนะคะอ่าวันนี้นะคะ แม่กิ่งก็มีโปรแกรมจะทำสกุชชี่จากทิชชู่ค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นการทำครั้งแรกเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาแบบไหน อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าแม่จะทำได้หรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คราวนี้นะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำสกุชชี่กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ คุณแม่ก็ยังไม่เคยทำนะ อันนี้ก็คือลองทำครั้งแรกเหมือนกัน นี่นะคะ ก็จะมีฟองน้ำ อันนี้คุณแม่ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ราคา สิบเอ็ด บาท เป็นฟองน้ำอาบน้ำเด็กเนาะ มันก็ มีความละเอียดอยู่ ทิชชู่ค่ะ ทิชชู่ของเรา เทปกาวค่ะ เป็นเทปกาวสองหน้าแบบนี้นะคะ กรรไกรคมๆ สักอันนึง สีอะคริลิกที่เราจะใช้ทาค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นฟองน้ำสีชมพูอันนี้เนาะ ก็ทำการแกะมาก่อน โอ๊ย ขาดเลยหน่อย อันนี้นะคะ วันนี้เราจะทำเป็นรูป เอ่อ วงกลมนะคะ จะเป็นทำเป็นรูปมะนาว เราก็ทำการวาดนะคะ หาโครงวาดขึ้นมาเลย ให้มันมีลักษณะเป็นกลมๆเนาะ ก็มาประมาณนี้ เราก็ทำการตัดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ใช้กรรไกรของเรานะคะ เล็ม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 ให้มีลักษณะโค้งมนนะคะ ค่อยๆเล็มเนาะ เพราะแม่ก็ทำเสียไปอันนึงเนาะ ใช้ปลายกรรไกรนะคะ ค่อยๆเล็มค่ะ พอเราได้ในส่วนที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็มาดูซิว่ามันพอจะได้ไหม แล้วเราลองกดดูซิ อืม ก็โอเคแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้เทปกาวของเรานะคะ เอ่อ เอามาแปะรอบฟองน้ำที่เราทำขึ้นมาเลยค่ะ คราวนี้นะคะ เราก็มาลองบีบดูซิว่ามันจะพอได้ไหม แล้วก็ทำการ เอ่อ เอา ฟองน้ำที่เราได้นะคะ ไปวางบนทิชชู่นะคะ คุณแม่เริ่ม เริ่มจากการใช้สองชั้นก่อน เพราะว่าไม่อยากให้มีรูช่องว่างนะคะ เราก็พันรอบๆเจ้าฟองน้ำที่เราพันด้วยเทปกาวให้เรียบร้อยเลยค่ะ พอเราพันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ดึงในส่วนของทิชชู่ส่วนเกินนะคะ ออกมานะคะ มันก็จะเหลือทิชชู่ที่ยังแปะอยู่ตามนี้เนาะ อันไหนที่มันยังไม่เต็มนะคะ เราก็เติมเข้าไปแล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะคะ แล้วก็ทำเริ่มทำการแปะกาวรอบที่สองนะคะ โดยการเอาเทปกาวเมื่อกี้นะคะ มาแปะทับอีกทีหนึ่ง เห็นไหมว่าว่ามันสโลว์เนาะ ขนาดแค่รอบเดียวเอง อ่า และนี่นะคะ เราก็เริ่มแปะพันเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเราก็ใช้ทิชชู่นะคะ เตรียมทิชชู่ อ่ะ ทิชชู่มันจะมีสองชั้นใช่ไหม เราเอาแค่ชั้นเดียวพอนะคะ เพราะว่ารอบแรกเราทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว จริงๆใช้แค่สองแผ่นก็พอนะคะ แล้วเราก็เอาก้อนเทปกาวเมื่อกี้นะคะ ฟองน้ำเมื่อกี้นะคะ วางบนทิชชู่ แล้วก็แปะให้รอบ แล้วก็ให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงทิชชู่ส่วนเกินเอ่อออกให้หมดนะคะ ส่วนที่เหลืออันไหนที่มัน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 ไม่เต็มเราก็เติมให้มันเต็มนะคะ แล้วก็ดึงออกดึงออกค่อยๆดึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดแล้วก็แหว่งไป ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้สีอะคริลิกที่เราเตรียมเข้ามานะคะ ทาให้รอบเลยค่ะ แล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้แห้งนะคะ เพื่อให้มันแห้งเร็วขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีไดร์เป่าผมก็เป่าพัดลมหรือวางทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ หรือวางที่แดดจัดๆก็ได้เนาะ เทคนิคง่ายๆในการทาสีให้รอบแล้วก็ไม่เปื้อนนะคะ ก็คือการทาทีละครึ่งนะคะ เอ่อ เราก็ทาครึ่งแรกก่อนนะคะ ให้แล้วก็ทำให้มันแห้งก่อน จากนั้นพอด้านหนึ่งแห้งแล้วเราก็พลิกอีกด้านแล้วก็ทาอีกรอบหนึ่งนะคะ คราวนี้นะคะ เรามาลองดูความ slow กันดีกว่าว่าจะเป็น slow ขนาดไหน แต่พอลองกดเข้าไปแล้วเราจะบอกว่า slow มาก slow แบบ slow แบบ slow สุดๆนะคะ slow กว่าการเอาแปะกาวรอบเดียวนะคะ ใช้ได้ชอบปลื้มมาก จากนั้นนะคะเราก็เอาสกุชชี่ที่เราได้นะคะ มาชุบกับกากเพชรนะคะ เป็นกาวกากเพชรเนาะ เพราะว่าเราอยากเพิ่มเทคนิคให้มันดูสวยงามฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง แล้วก็เราก็เอาไปเป่าให้แห้งเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งนะคะ กินแล้ว คราวนี้นะคะ พอทุกอย่างแห้งเรียบร้อยแล้วเนาะ แม่ก็จะใช้ปากกาเมจิกนะคะ วาดเป็นรูปใบไม้นะคะ ลงบนส้มของเรา แต่ถ้าหากว่าใครมีเวลานะคะ ก็สามารถทำเอาฟองน้ำมาทำเป็นใบไม้ แล้วก็แปะเป็นตัวสกุชชี่ก็ได้ แต่พอดีว่าคุณแม่เริ่มติดธุระนะคะ เลยทำได้แค่นี้ค่ะ คราวนี้สกุชชี่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้มาลองบีบดูความ slow กันบ้าง โอ้โห slow มาก แล้วก็ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่กิ่งก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ดูจบถึงตอนนี้ แล้วก็ถ้าชอบกันก็คืออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ และถ้าหากว่าน้องๆสงสัยในการทำขั้นตอนตรงไหนก็สามารถสอบถามได้นะคะ นี่เรามาดูใกล้ๆกันเลยเป็นไง ชอบกันไหมคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะแม่ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย